ตายที่ไม่ เจ็บใจ นั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
First blood.
ชุบหน่อยพี่โน่ เยี่ยม เสียวระเบิด เจาะไอวอลมากันแล้ว เจาะไอ
Double kill.
คุ้มครองดาวเริ่มต้น ไม่แอบถ่ายยัง ตับเตี้ยเลียดิน คิว 0 ดาเมจ 981
ไม่นะดาวค่ะ
เล่นโหมดทั่วไปก็ดีนะฟีโน่ ว้าย ไม่นะ ยังถ่ายอยู่อีกหน่อย
ซุ่มเจอเพื่อนไก่มากเลย